มีผ้าถุงลายใหม่เข้ามาอีกแล้วนะคะ ตัวผ้าปาเต๊ะลายใหม่นะคะ แล้วเชิงตรงตรงก้นสวยมากๆนะคะ มีคนติดต่อเปรี้ยวเข้ามาอยากได้เชิงตรงก้นแบบนี้นะคะ มาเลยนะคะ สวยมากๆด้วยลายนี้นะคะ ราคาสองร้อยบาทนะคะ สวยมากดูเลยค่ะ ราคาสองร้อยบาท ด้านนี้เป็นก้นนะคะ แล้วก็ด้านนี้เป็นตัวผ้านะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ส่วนตรงเนื้อผ้าจะมีลายเล็กๆๆๆๆอยู่นะคะ สวยมากนะคะ สีแรกนะคะ เป็นสีแดงนะ สีแรกเป็นสีแดงนะ ใครที่สั่งนะคะ ตัวนี้เป็นสีแดงนะ ราคาสองร้อยบาทนะคะ ถ้าใครนุ่งเอาก้นไว้ข้างหน้าก็ได้นะ หรือถ้าใครไม่ชอบก็สามารถเอาตรงตัวผ้าไว้ก็ได้นะคะ หรือเอาไปตัดเป็นเสื้อเป็นกางเกง เป็นกระโปรง หรือเอาไปเย็บเป็นผ้าถุงนุ่งอยู่บ้านก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ผ้าสวยแล้วก็ดีมากๆนะคะ สีต่อไปนะคะ เป็นสีชมพูนะ สีชมพูนะ ตัวนี้นะ ดูก้นค่ะ สวยมากๆเลยตรงก้นนะคะ สวยสวยมากๆนะ ตัวนี้นะ กว้างสองเมตรนะคะ ผ้าตัวนี้นะ กว้างสองเมตร สีที่สองนะคะ เป็นสีชมพู สวยมากๆเลยค่ะ จ้ะสีต่อไปนะคะ เป็นสีเขียวนะคะ เป็นสีเขียวนะ สวยมาก สีเขียว สีเขียวนะคะ ดูค่ะ สวยมาก สีเขียวนะคะ ราคาสองร้อยบาทนะคะ สีต่อไปนะคะ เป็นเป็นฟ้าครามนะคะ เป็นฟ้าครามนะ สีต่อไปเป็นฟ้าครามนะคะ ราคาสองร้อยบาท ผ้ากว้างสองเมตรนะคะ สวยมาก ดูค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ สีต่อไปนะคะ เป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองจ้ะ ตัวนี้เป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลือง ฟ้าคราม ต่อไปนะคะ เป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้านะตัวนี้นะ ตรงนี้เป็นก้นนะ แล้วดูตัวผ้าค่ะ สวยมาก มันจะมีลายลายเล็กๆๆๆๆอยู่ในปลาอยู่ในตัวผ้านะคะ สวยมากค่ะ ตัวนี้เป็นสีฟ้านะ ใครสั่งตัวนี้เป็นสีฟ้าต่อไปนะคะ เป็นสีโอรสนะคะ สีโอรสค่ะ สวยมากเลย สีโอรสก็สวย สวยทุกสีเลยค่ะ ผ้าตัวนี้นะ ดูค่ะ มันจะเป็นสีพาสเทลนะ ด้านเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นสีม่วงนะคะ สีม่วง สวยมาก สีม่วงนะคะ ดูค่ะ สีม่วงนะคะ ต่อไปนะคะเป็นสีเขียวค่ะ สีสุดท้ายนะ สีเขียวบอกเลยว่าสวยทุกสีนะคะ สั่งไปเลยค่ะ ตัวนี้สวยจริงๆค่ะ ผ้า แล้วผ้าดีมากๆ นุ่มใส่สบายมากๆนะคะ ดู สวยมากสีเขียวนะคะ สนใจก็คือทักกันเข้ามาได้เลย อย่าลืมดู อี พี ที่หัวมุมด้านซ้ายมือของคุณลูกค้านะคะ จะได้ภาพตรงตามที่ต้องการนะคะ อย่าลืมกดถูกใจ กดแชร์ให้เพื่อด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ